คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยดังวัดป่า หวยดังวัดป่านะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักหก หลักสี่ หลักเก้า หลักเจ็ด หลักแปด หลักศูนย์นะครับ บนวิ่งนะครับให้หลักหกนะครับบนวิ่งให้หลักหกนะครับสามตัวให้มานะครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้า ล่างวิ่งนะครับให้หลักศูนย์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยดังวัดป่านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดหวังแอดหวังนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักห้าหลักเจ็ดนะครับให้หลักห้าหลักเจ็ด สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหวังนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับซื้อหวยยังโยม หวยเด็ดนะครับสาธุสาธุนะครับซื้อหวยยังโยมนะครับสามตัวให้มานะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หก สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สองตัวนะครับท่านผู้ชมหนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สี่ หก สี่ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซื้อหวยยังโยมสาธุสาธุนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์จิ๋วอาจารย์จิ๋วนะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สองตัวนะครับเก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สามตัวนะครับเจ็ด สอง ศูนย์ สองตัวนะครับเจ็ด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์จิ๋วนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับตามต่อนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับงวดนี้ให้มานะครับสามตัวนะครับหกสองเจ็ด หกสองเจ็ด หกสองเจ็ด สองตัวนะครับสองเจ็ด สองเจ็ดเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอุดมธัญญาหารนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์น้ำฝน อาจารย์น้ำฝนนะครับวิ่งบนล่างนะครับให้หลักเก้าหลักหนึ่งนะครับวิ่งให้หลักเก้าหลักหนึ่งนะครับ บนนะครับสามตัวให้มานะครับหกหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวบนนะครับหนึ่งเก้า หกเก้า เก้าเก้า ล่างนะครับหนึ่งเก้า หกเก้า เก้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์น้ำฝนวิ่งบนล่างให้หลักเก้าหลักหนึ่งนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์กฤษดานะครับอาจารย์กฤษดานะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดเน้นเก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์กฤษดานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับยังอยู่กับอาจารย์กฤษดานะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับสามตัวให้มานะครับเด่นบนนะครับหนึ่งเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดอีกรอบนะครับหนึ่งเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์กฤษดาผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชครวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ